คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อนสมาชิกครับ ก็เป็นไงบ้างครับ สบายดีนะครับ ต่อสู้โควิดนะครับ ร่วมกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ มาเราก็มาดูสลากกินแบ่งรัฐบาลดีกว่าครับนะครับ พักผ่อนเย็นๆอยู่ที่บ้านนะครับ เอาสูตรมาแบ่งปันมาฝากกันครับทาง YouTube นะครับ 1 เมษายน 2563 เรามาดู 2 ตัวบนแคบลงนิดหนึ่งครับ เมื่อวานทำ3ตัวบนนะเราลองมาดู 2 ตัวบน แล้วไงลองเอาไปเทียบชนลองดูนะครับสถิติ 6 งวดครับสำหรับสูตรนี้ตาทิพย์2ตัวบน นำมาฝากมาแบ่งปันกันในคลิปนี้ครับ ผมจะคำนวณย้อนหลัง 6 งวดนะครับ ให้ดูสถิติ พร้อมกับสูตรนะครับ นี่ครับสูตรเราใช้หลักแสนครับ บวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 103ตัวท้ายครั้งที่2บวก0 1 1 5คงที่ งวดแรกครับ5บวก3เป็น8บวก6เป็น14บวก0เป็น14เอาเลข4เดินหน้า1ได้5 5ไป1ได้6 6บวกอีก5เป็น11เอาเลข1ครับ ผลการออกอะไรครับ541วันที่30ธันวาคม541โอ้เสียดายโชคดีเลยครับเข้า3ตัวบนนะครับหา2ตัวบนเข้า3ตัวบนนี้ สวยงามครับงวดแรก หลักแสนหลักสิบ3ตัวหน้าครั้งที่1หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2บวก0 1 1 5คงที่5บวก1เป็น6บวก1เป็น7นะครับได้เลข7แล้วก็เป็น8เป็น9บวก1แต้ม2ครั้ง สุดท้ายบวก5คงที่เป็น14เอาเลข4ครับ แล้ว17มกราคมก็ออก774ครับโอเคครับถ้าเป็นคู่หน้าอย่างนี้ไม่พลาดครับมันจะต้องเป็น3ตัวบน ครบเลย เรียบร้อยครับ ถ้าเลขหามเลขคู่หน้าคู่หลักคู่หน้านะครับหรือเลขหามนี่จะต้องครบ3ตัวบนแน่ๆเลย ต่อไปครับ4บวก3เป็น7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0แล้วก็1 2บวกอีก5เป็น7นั่นนะครับคู่หน้านะครับ2 2 7นั่นแหละครับก็ไม่พลาดเลยครับแหมสูตรนี้3ตัวบน3งวดซ้อนเลยครับ งวดที่4ครับ5บวก5เป็น10เป็น13ได้เลข3นะครับ4 5 5 5เป็น10โอ้โหไม่พลาดเลยครับ16กุมภาพันธ์403 403มี4มี0มี3สวยงามนะครับ4งวดนะครับ3ตัวบนสูตรนี้ งวดที่5ครับ7บวก5เป็น12บวก9เป็น21นะครับได้1 2 3 8ออก938ครับ938โอเคครับเข้า2ตัวบนครับ38 1มีนาคม งวดต่อไปครับเราก็จะได้เป็น8บวก9เป็น17บวก7เป็น24ครับ24ได้เลข4 5 6 1ผลการออกครับ4 4 6โอเคครับสวยงามนะครับ4 4 6คู่หน้าเลข4ก็ไม่พลาดนะครับ3ตัวบน6งวดครับเข้า3ตัวบนนี่กี่งวดครับ5งวดนะครับ2ตัวบนงวดเดียวนะครับไม่ธรรมดาแล้วครับสูตรนี้ตาทิพย์2ตัวบน1เมษายนเป็นยังไงครับ5บวก2เป็น7บวก4เป็น11ได้เลข1บวก1ได้เลข2บวก1ได้เลข3บวก5ได้เลข8รอผลครับ จัดเป็นชุด2ตัวบนก็1 2 2 1ครับ1 3 3 1 1 8 8 1 2 3 3 2 2 8 8 2แล้วก็3 8 8 3นี่นะครับ2ตัวบน นะครับ ตาทิพย์เรียบร้อยครับก็ฝากไว้ตรงนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาและเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ KTV กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ Line ID นะครับ KTV CHANNEL KTV Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ